สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม in one day อย่างแรกต้องขอแนะนำชื่อก่อนนะคะ ดิฉันนางสาววริศราไม้โคกสูงค่ะ
ดิฉันนางสาวปานรพี โจมฤทธิ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรวดี เรืองคงค่ะ
ดิฉันนางสาวเพชรทองทา เบิกขุนทดค่ะ ดิฉันนางสาวพิชญ์สินี อินทร์ธรรมค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตา สุนทรปานค่ะ
โดยวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอ แบบฟอร์ม การทดลองใช้สื่อการสอนของเพลง in one day ของเรานะคะ โดยการประเมินเราจะใช้ Google Form เป็นตัวประเมินนะคะ คลิปวิดีโอของเราได้ทำการอัปโหลดลงที่แพลตฟอร์มของ YouTube เมื่อวันที่ 25 กันยาที่ผ่านมา โดยมีผู้ทำการประเมินทั้งหมด 21 คนค่ะ
อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเพศและช่วงอายุค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเพศหญิงก็จะเข้าใช้งานมากกว่าเพศชายนะคะ แล้วก็อายุโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น อายุอยู่ในช่วง 13-20 ปีค่ะ
โดยอันนี้จะเป็นโรงเรียนและข้อเสนอแนะนะคะ ในแผนภูมิของโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนพงศิริวิทยาที่มีกราฟสูงที่สุด และมี ผู้ใช้งานเข้าทั้งหมด 9 สถาบันค่ะ อยู่ในระดับ อุดมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น ข้อดีทั้งหมด 3 คำตอบค่ะ
เราตัดเอา
ในส่วนของ แสดงผลด้านการระดับความพึงพอใจนะคะ แผนภูมิแรกนะคะจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาที่ได้ประโยชน์ จากสื่อนะคะ อยู่ในระดับความพอใจที่มากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะเป็น สื่อช่วยให้คุณเข้าใจในเรื่องที่เรียนได้ดีขึ้น อยู่ในระดับความพอใจมากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้สื่อช่วยเพิ่มคำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณนะคะ อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดค่ะ สื่อที่มีตัวอย่างคำศัพท์ที่ใช้ตามตรงตามบริบทนะคะ อยู่ในความพึงพอใจมากที่สุดค่ะ ต่อไปการฟังสื่อภาษาอังกฤษ ช่วยพัฒนาการฟังของคุณอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดค่ะ ในส่วนของสื่อมีความหลากหลายและเหมาะสมกับระดับทักษะการฟังของคุณนะคะ อยู่ในระดับมากค่ะ สื่อที่ใช้มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ อยู่ในระดับมากค่ะ ต่อไปนะคะ สื่อมีการนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบที่น่าสนใจและดึงดูดนะคะ อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดค่ะ ต่อไปการใช้งานสื่อสะดวกไม่ซับซ้อนนะคะ อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดค่ะ การจัดระเบียบและนำเสนอเนื้อหาอย่างเป็นระเบียบนะคะ อยู่ในมากที่สุดค่ะ อันสุดท้ายนะคะเป็นความพึงพอใจในการใช้สื่อค่ะ อยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการสำรวจจากการใช้งานจริงค่ะผ่านบุคคลนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ อันนี้พวกเราได้นำสื่อการสอนนี้ไปใช้ให้คุณครูนะคะ จากโรงเรียนสุรนารีวิทยาค่ะ ไปใช้กับเด็กใน ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ค่ะ ในการสอนพิเศษนะคะ ซึ่งผลตอบรับมาก็คือเด็กสามารถเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นค่ะจากสื่อที่เราผลิต แล้วก็สามารถ เข้าใจเนื้อหาที่เราสอนไป แล้วก็สามารถทำ worksheet ค่ะ ที่เราจัดเตรียมเอาไว้ตรงท้ายคลิปนะคะ สรุปออกมาคือ ตอบรับได้ดีค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นภาพการใช้สื่อนะคะจากคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะก็เป็นการเรียนทางไกลจาก ทางออนไลน์ดูคลิปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดค่ะ ค่ะและนี่ก็คือผลการทดลองใช้สื่อการเรียนของพวกเรากลุ่ม in one day นะคะ ขอบคุณค่ะ